ราชาแห่งวงเวทตอนที่ 404 ทำธุรกิจ จิตสังหารของมิโนทอร์มากมาย ต่างก็พร้อมใจกันพวยพุ่งขึ้นมาในทันที ในป่าแห่งความวุ่นวายลึกเข้ามานั้น มันไม่ใช่ดินแดนของมนุษย์ ดังนั้นแล้วจึงมีมนุษย์น้อยมากๆ ซึ่งการจะเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้นั้น นับว่าเลวร้ายเป็นอย่างมากสำหรับมนุษย์ และจะมีพ่อค้าเดินทางมายังสถานที่แห่งนี้ได้อย่างไรกัน และที่สำคัญ การจะขนส่งอาหารที่อยู่ไกลนับหมื่นลี้มายังที่แห่งนี้นั้น มันจะเป็นไปได้อย่างนั้นหรือ อีกอย่างการซื้อขายในป่าแห่งนี้ มันจะยังได้กำไรอยู่อีกหรือ การมาทำการค้าเช่นนี้ แทบจะไม่เคยมีมาก่อนเลย เพราะมันมีความยากลำบากมากกว่ามาค้นหาสมบัติล้ำค่าซะอีก การจะกระทำการเช่นนี้ แทบจะไม่ต่างจากการทิ้งหินลงแม่น้ำ มันไม่มีทางได้อะไรกลับคืนมา ลึกเข้ามาในป่าแห่งนี้ แม้แต่คนพื้นเมืองก็ยังรู้ดีว่า มันมีอันตรายมากมายซ่อนอยู่ทุกที่ ถึงแม้ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ ก็ยังใช้ชีวิตอย่างไม่ง่ายนัก แล้วเผ่ามนุษย์กลับไม่ลังเลเลย และกล่าวออกมาว่าจะค้าขายในพื้นที่แห่งนี้ แม้แต่สมบัติในระดับสวรรค์และปฐพีมากมาย ก็ยังมีราคาถูกเลย สมบัติในสถานที่แห่งนี้นั้น ก็เหมือนกับขนบนหลังวัว ถึงแม้ว่าจะเป็นหนังสัตว์ ต้นไม้ และแร่ ธุรกิจอื่นๆต่างก็สามารถหากำไรได้มากมายนับไม่ถ้วน แต่ทำไมถึงคิดจะมาทำการค้าขายอาหารกัน สายตาของเหล่ามิโนทอร์ก็ลุกเป็นฟืนเป็นไฟ พร้อมกับกล่าวว่า ใครก็ตามที่มันกล้าดูถูก เล่นตลกกับมิโนทอร์ พวกมันทุกคนล้วนแล้วแต่ต้องกลายเป็นเนื้อบด ท่าทางดุร้ายของมิโนทอร์จ้องมองไปยังฉู่เทียนที่ยังคงสุขุมอยู่ ฉู่เทียนก็กล่าวออกไปทันทีว่า1 วัน ให้ข้าได้เตรียมตัว อาหารจำนวนมากจะถูกส่งไปยังเผ่ามิโนทอร์ จากนั้นพวกเราค่อยพูดคุยกันเรื่องราคาเป็นอย่างไร แม้ว่าด้วยคำพูดดังกล่าวนั้นจะดูบ้าบอเป็นอย่างมาก ซึ่งเรื่องที่กล่าวออกมานั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย พวกมนุษย์จะต้องมีเจตนาร้ายอย่างแน่นอน ในทวีปแห่งนี้ เผ่ามนุษย์นั้นทุกคนต่างก็รู้ดีถึงความเจ้าเล่ห์ของพวกเขา และจะเชื่อได้อย่างไรกันว่า มนุษย์คนนี้จะไม่โกหกพวกเขา จะสามารถหาอาหารจำนวนมากมาได้จริงๆนะหรือ เผ่ามิโนทอร์นั้นมีจำนวนถึง100,000 ตน ด้วยอาหารที่พวกเขาต้องการนั้น เทียบได้กับอาหารที่ใช้เลี้ยงมนุษย์2 ล้านคนเลยทีเดียว นี่ แล้วทำไมพวกเราจะต้องเชื่อมนุษย์อย่างเจ้าด้วย <laughs> แล้วทำไมพวกเจ้าถึงต้องไม่เชื่อข้าล่ะ ถึงแม้ว่าจะบุกโจมตีเผ่าจิ้งจอกในเวลานี้ พวกเจ้าคิดว่ากำลังพลไม่กี่พันตนในตอนนี้เพียงพอแล้วอย่างนั้นหรอ ทำไมไม่กลับไปรออีกครึ่งวันจะดีกว่าล่ะ ครึ่งวันงั้นหรือ เพียงแค่ครึ่งวัน เผ่ามิโนทอร์จะไม่สามารถรอได้เลยหรือ เพียงแค่ครึ่งวัน แม้แต่เผ่าจิ้งจอกของพวกเขาก็ต้องการอพยพ ยังไม่มีเวลาจะให้หลบหนีเลยด้วยซ้ำ ในเมื่อสิ่งที่มนุษย์เสนอมา ถึงจะมีความเป็นไปได้เพียงน้อยนิด แล้วทำไมไม่ลองเชื่อดูล่ะ ความเป็นจริงแล้วนั้น มิโนทอร์ก็ไม่ต้องการที่จะต่อสู้อยู่แล้ว แต่ถ้าไม่ทำแบบนี้ พวกเขาก็จะต้องอดตาย ก็ได้ งั้นข้าจะลองเชื่อเจ้า ข้าจะรอเจ้าก่อนค่ำ หากว่าเจ้าไม่ปรากฏตัวแล้วก็ เผ่ามิโนทอร์จะยกกองกำลังมาสังหารพวกจิ้งจอกให้หมด เมื่อเผ่าจิ้งจอกได้ยินคำข่มขู่ ทันใดนั้นก็เผยสีหน้าโกรธเกรี้ยวขึ้นมาทันใด เผ่ามิโนทอร์ในเวลานี้ พวกเขาไม่มีอะไรเลย นอกจากเป็นกลุ่มที่หิวโหย แต่ทว่ากลับแสดงท่าทางโกรธเกรี้ยวข่มขู่คนอื่นไปทั่ว แต่ถึงกระนั้นพวกเขาเองก็ไม่ต้องการจะต่อสู้เหมือนกัน แต่ก็ต้องไม่ลืมด้วยว่า ทักษะการต่อสู้ของเผ่ามิโนทอร์เองก็ไม่สามารถที่จะดูถูกได้เลย ซ้ำในตอนนี้ยิ่งบ้าคลั่งก็นับว่าน่าหวั่นเกรงเป็นอย่างมาก ฉู่เทียนก็เผยยิ้มออกมาอย่างนุ่มนวลพร้อมกับพยักหน้า พูดได้ก็ต้องทำได้สิ หัวหน้ามิโนทอร์ก็โบกมือสั่งการ เหล่ามิโนทอร์ก็รีบจากไป ใบหน้าที่งดงามของเตอลอลีซือก็เต็มไปด้วยท่าทางกระวนกระวายใจ นางไม่รู้ว่าทำไมฉู่เทียนไปให้คำมั่นกับเหล่ามิโนทอร์อย่างไม่มีเหตุผลเช่นนั้น นางจึงได้รีบสอบถามฉู่เทียนว่า นี่เจ้ามีพันธมิตรในพื้นที่รอบๆนี้อย่างนั้นหรือ เปล่า ไม่มี งั้นหรือว่าเจ้ามีกลุ่มพันธมิตรที่เป็นกลุ่มอิทธิพลหนุนหลังอย่างนั้นหรือ ฮะ นั่นก็ไม่มีเช่นกัน เฮ้ย ฉู่เทียนที่เพิ่งเดินทางมาถึงที่นี่ แล้วก่อนหน้านี้ก็ไม่ได้บอกด้วยหรอว่าจะช่วยเหลือเผ่ามิโนทอร์น่ะ ทั้งที่ตัวเองก็ไม่ได้นำสัมภาระอะไรมาด้วย ทันใดนั้น เผ่าจิ้งจอกต่างก็ดูกระวนกระวายใจ เป็นไปได้ว่าฉู่เทียนจะใช้กลยุทธ์เพื่อถ่วงเวลาอย่างนั้นหรือ แต่การกระทำเช่นนี้ นอกจากจะไม่สามารถช่วยถ่วงเวลาได้แล้ว ซ้ำกันนั้น หากเผ่ามิโนทอร์รู้ว่าตัวเองโดนหลอกแล้วแล้วก็ พวกมันจะโกรธเกรี้ยวมากกว่าเดิม10 เท่าเลย และอาจจะบ้าคลั่ง บุกโจมตีเหยียบเผ่าจิ้งจอกจนแบนบี้ไปก็เป็นได้ ต้าจีซือถึงกับขมวดคิ้วแน่น แม้ว่าเขาจะรู้สึกหนักใจ แต่เขาก็รู้ดีว่ามนุษย์นามว่าฉู่เทียนผู้นี้นั้นไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน ฉู่เทียนที่ได้รับมอบหมายให้มาเป็นเจ้าเมืองละวีตี เผ่าจิ้งจอกก็จะกลายเป็นฟันเฟืองชิ้นหนึ่งที่สำคัญที่จะช่วยเขาได้ แน่นอนว่าเขาย่อมไม่กระทำการอะไรที่ไร้เหตุผล เพื่อจงใจสร้างปัญหาใหญ่ขึ้นมาให้กับเผ่าจิ้งจอกแน่ เขาจะต้องมีความคิดอะไรจริงๆ ส่วนเตอลอลีซือนางก็ไม่สามารถใจเย็นอยู่ได้ เจ้าจะทำอย่างไรกับคำมั่นที่ให้กับมิโนทอร์กัน เจ้าไม่รู้หรอว่าพวกมิโนทอร์ที่บ้าคลั่งนั้นมันน่าหวาดกลัวขนาดไหน ไม่ต้องกังวลหรอก ไม่มีอะไรต้องรีบ สายตาของฉูเทียนก็กวาดตาจ้องมองไปยังเผ่าจิ้งจอก พร้อมกับกล่าวออกมาอย่างไม่รีบเร่ง ข้าขอถามพวกเจ้าหน่อย พวกเจ้าต้องการที่จะร่ำรวยหรือไม่ สิ่งที่ฉูเทียนสอบถามออกมานั้น ราวกับเป็นคำพูดที่ไร้สาระทำให้เผ่าจิ้งจอกถึงกับตื่นตะลึง เตอลอลีซือก็ยืนขึ้นพรวดพราด รูปร่างที่สง่าเย้ายวนของนาง ใบหน้าก็แดงระเรื่อด้วยความตื่นตกใจ นี่ ตอนนี้เจ้ายังมาพูดจาเช่นนี้อีกอยู่หรือ หากว่าไม่เห็นเป็นสหายกับนายท่านเทพสรรพสัตว์แล้วแล้วก็ เตอลอลีซือคงไม่ทนไว้หน้าคนผู้นี้เป็นแน่ เตอลอลีซือ นั่งลง ตาจีซือได้สั่งให้นางนั่ง นี่คือต้าเหรินเจ้าเมือง ในเมื่อเขามั่นใจ เช่นนั้นก็ต้องมีแผนการที่พิเศษ ในเวลานี้พวกเราจะต้องฟังคำพูดของเขา ชูเทียนก็พยักหน้าและกล่าวต่อ ข้าไม่ได้โกหกแต่อย่างใด ที่จริงแล้วข้าก็เป็นพ่อค้าคนหนึ่ง เป็นความจริงที่ข้าต้องการการค้าขายอาหาร ฮะ พ่อค้าอย่างนั้นหรือ เผ่าจิ้งจอกต่างก็จ้องมองหน้ากันและกันด้วยท่าทางที่กระอักกระอ่วนใจ พ่อค้าเผ่ามนุษย์นั้นเป็นสิ่งมีชีวิตที่เผ่าเอลฟ์ทุกคนต่างโกรธและเกลียด เพราะว่าพ่อค้ามนุษย์และเผ่าเอลฟ์ไม่เคยมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นด้วยกันเลย หนึ่งธุรกิจที่ทำเงินได้เป็นกอบเป็นกำของเผ่ามนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นคนของเผ่าจิ้งจอกหรือเผ่าเอลฟ์ พวกเขามักจะถูกจับตัวไปให้กลายเป็นทาสก่อนที่จะนำไปเป็นสินค้านั่นเอง แต่พวกมนุษย์เช่นนี้กลับได้รับการมอบหมายจากราชาเอลฟ์ให้มาเป็นเจ้าเมืองอย่างนั้นหรือ เอ้ยการจัดการกับเผ่าดังกล่าวนั้นไม่ใช่เรื่องยาก ฉูเทียนได้กล่าวแบบเป็นใน ข้าพบวิธีที่จะร่ำรวยในสถานที่แห่งนี้ได้อย่างง่ายๆเลย เตอลอลีซือก็รีบสอบถาม นี่เจ้าต้องการที่จะค้าขายกับมิโนทอร์อย่างนั้นหรือ หรือเพียงแค่ต้องการหลอกลวงพวกมัน หลอกลวงงั้นหรอ โทษทีนะ ข้าเป็นคนดีที่ซื่อสัตย์ เปี่ยมไปด้วยเกียรติอันมากล้นนัก ในเวลานั้น ฉูเทียนก็ไม่ต้องการจะอธิบายอะไรมากมาย จากนั้นก็ได้นำอุปกรณ์หลายอย่างออกมาจากน้ำเต้าอู่จี้ พวกเจ้าจะได้เห็นต่อจากนี้แหละ ในขณะเดียวกัน ฉูเทียนก็นำทวัตอักขระหลายอันไปปักบนพื้นที่เปิด ก่อนที่มันจะทำงาน ปรากฏเป็นวงเวทอักขระ มีอักษรรูนมากมายขึ้นที่ตรงกลาง ท้ายที่สุดแล้วก็มีพลังมิติที่กำลังทำให้อากาศบิดเบี้ยว หลังจากนั้น ฉูเทียนก็นำแท่งพลังงานปักลงไปยังตำแหน่งต่างๆ เพื่อหล่อเลี้ยงพลังเวทไว้ เปิด ฉูเทียนก็กล่าวออกมาเบาๆ แม้ว่าฉูเทียนจะไม่ได้มีพลังฝึกฝนเขตแดนผู้แท้ แต่ทว่าเขาก็ได้จัดเตรียมทวัตอักขระไว้ก่อนหน้าแล้ว ทำให้เขาสามารถที่จะเปิดคลังสินค้าต่างมิติได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งก่อนหน้านี้เขาได้ติดต่อกับท่านหญิงด้วยเครื่องมือสื่อสารไป เมื่อฉูเทียนเปิดคลังสินค้าต่างมิติ ข้างในนั้นมันมีพื้นที่ขนาด 1,000 ลูกบาศก์เมตร พร้อมกับมีอาหารกระป๋องอีกจำนวน 100,000 กระป๋อง อาหารกระป๋องนี้ไม่เพียงแต่สะดวกในการเคลื่อนย้าย แต่ยังสะดวกในการจัดเก็บอีกด้วย รูปลักษณ์ของอาหารกระป๋องมีขนาดเล็ก สะดวกในการพกพา เหล่านักผจญภัยและทหารรับจ้าง ต่างก็พกไปไหนมาไหนด้วยความสะดวก ซึ่งหลังๆมานี้ได้มีการผลิตอาหารกระป๋องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นสำหรับเผ่าอื่นๆที่มีขนาดใหญ่ทำให้ได้รับความนิยมกักตุนจัดเก็บเป็นอย่างมาก อาหารกระป๋องตอนนี้มีจำนวนหลายแสนกระป๋อง แต่ละกระป๋องนั้นจะมีน้ำหนักอยู่ที่50จิน ซึ่งมันได้ปรากฏขึ้นต่อหน้าเผ่าจิ้งจอก เป็นกองพะเนินใหญ่โตเลยทีเดียว เหล่าประชากรเผ่าจิ้งจอกต่างก็เต็มไปด้วยความตื่นตะลึง ไม่มีใครเข้าใจเลยว่าฉูเทียนทำอะไรลงไป ราวกับว่าเขาได้ใช้อาคมพิเศษเสกสิ่งของมากมายเหล่านี้ออกมา ช่างเป็นวิชาอัญเชิญที่ลึกล้ำเป็นอย่างมาก จากนั้นฉูเทียนก็ยกอาหารกระป๋องที่มีขนาดใหญ่กระป๋องหนึ่งขึ้นมา ก่อนที่จะโยนออกไปให้เหล่าประชาชนเผ่าจิ้งจอกที่อยู่ห่างออกไปกว่า10 เมตร อ่ะ พวกเจ้าดูนี่ เตอลอลีซือก็ได้กลิ่นอาหารที่หอมหวนโชยออกมา โห มันเป็นอาหารจริงๆหรือ เผ่าจิ้งจอกในเวลานี้ต่างก็เข้ามาล้อมวงด้วยความอยากรู้อยากเห็นในทันที อาหารกระป๋องเหล่านี้นั้นสามารถที่จะอุ่นให้ร้อนขึ้นมาได้เอง แต่ละกระป๋องนั้นมีน้ำหนักหลายจิน เป็นสิ่งที่แปลกใหม่ที่ยั่วยวนเป็นอย่างมากเลย ซ้ำยังส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำลายพวกเขา ราวกับเป็นอาหารที่เพิ่งปรุงสุกใหม่ๆ เตอลอลีซือถึงกับจ้องมองตาโต พร้อมกับที่ใบหน้าของนางจ้องมองมายังฉูเทียนที่น่าอัศจรรย์ใจ นางมองคนผู้นี้ราวกับว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ แต่ทว่ากลับเป็นสัตว์ประหลาดตนหนึ่งแทน หรืออาจจะกำลังจ้องมองไปยังเทพเจ้าก็ได้ ทั้งตื่นตะลึง ดีใจ และประหลาดใจ ผสมปนเปกัน อารมณ์ที่มากมายซับซ้อน ได้กระแทกมายังจิตใจของนางเป็นระลอก แทบจะแหลกสลายไม่มีชิ้นดีเลย จนนางแทบจะไร้ซึ่งคำพูดใดๆ เจ้าทำเช่นนี้ได้อย่างไรกัน เฮอน่า นั่นมันไม่ใช่ประเด็นอะไรหรอก ฉูเทียนก็รีบสอบถามทุกคนอีกครั้งว่า ข้าขอถามพวกเจ้าอีกครั้ง พวกเจ้าต้องการที่จะร่ำรวยหรือไม่ ในช่วงเวลานี้ ดวงตะวันก็คล้อยต่ำลง ส่องประกายแสงสีแดงเข้มปกคลุมไปทั่วทั้งป่า ณ หุบเขาแห่งหนึ่ง เผ่ามิโนทอร์ก็ถูกปกคลุมไปด้วยความเยือกเย็น เหล่ามิโนทอร์ต่างก็ขุดรากไม้ที่ดูเขรอะไปด้วยเศษดินมาเก็บไว้ ซึ่งสิ่งนี้จะช่วยทำให้ร่างกายของพวกเขาแข็งแกร่ง เมื่อกลายเป็นสภาวะบ้าคลั่ง แม้แต่ซีเหรินโม่ก็ยังยากที่จะโจมตีพวกเขาได้ ในตอนนี้ขวัญและกำลังใจของพวกเขากำลังลดต่ำลงเป็นอย่างมาก เพราะกำลังขาดแคลนอาหาร หัวหน้า นี่ก็ใกล้ค่ำแล้ว ข้ารู้อยู่แล้วน่า หัวหน้ามิโนทอร์ที่มีความสูงเกือบ4 เมตร ร่างกายของเขาใหญ่โต ผิวหนังดำเมี่ยม ดูแข็งแกร่งราวกับโลหะ โพรงจมูกขนาดใหญ่ที่พ่นลมหายใจออกมาแต่ละครั้งนั้น ก็เต็มไปด้วยหมอกควันสีขาว ดวงตาที่กลมโตสีแดงฉาน ทุกลมหายใจเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ศีรษะอันใหญ่โตของเขานั้น มีเขาที่แหลมคมสองอัน ที่โค้งราวกับเคียว ส่องประกายแสงที่เย็นเยียบออกมา ข้าว่าไอ้เจ้ามนุษย์นั่นจะต้องหลอกลวงพวกเราเป็นแน่ ใช่แล้ว พวกมนุษย์และเผ่าจิ้งจอกต้องรวมหัวกัน ตอนนี้พวกเราจะต้องรีบไปสังหารพวกมัน แล่หนังพวกจิ้งจอกออกมา หั่นกระดูกของพวกมันเอามาทำซุป โทษฐานที่มันกล้ามาหลอกเผ่ามิโนทอร์ของพวกเรา คำโกรธต่างก็กำลังพลุ่งพล่านด้วยคำพูดเหล่านั้น หัวหน้ามิโนทอร์ก็กำลังจะระเบิดออกมาเช่นกัน การสังหารเผ่าจิ้งจอกนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ การแย่งชิงของมา พวกเขาต้องการอาหาร ไม่เช่นนั้นแล้ว หากผ่านคืนนี้ไป ประชากรของพวกเขามากกว่าพันคนจะต้องหิวตาย หากว่าภัยพิบัตินี้ดำเนินไปอีก 3-5 วัน ก็จะต้องมีคนหิวตายมากขึ้นหลายหมื่นคน วิกฤตที่พวกเขาต้องพบเจอนี้ อาจจะทำให้เผ่าของพวกเขาต้องล่มสลายเป็นได้ หัวหน้ามิโนทอร์ก็ลุกขึ้นยืน แม้ว่าเขาจะไม่กล่าวอะไรออกมา แต่ทว่ากลับยกขวานขึ้นมา พร้อมกับจิตสังหารที่พวยพุ่งออกมา ซึ่งท่าทางดังกล่าวนั้นก็ได้บอกทุกอย่างแล้ว หัวหน้าหัวหน้า พวกจิ้งจอกมา เมื่อหัวหน้ามิโนทอร์กำลังเตรียมกำลังจะนำคนออกไป ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังก้องกังวานทำให้หัวหน้าของมิโนทอร์ทุกตนเปลี่ยนเป็นซับซ้อน อะไรกัน พวกมันมาจริงๆนะหรือ ที่ด้านหน้าหุบเขาของมิโนทอร์นั้น เตอร์ลอลีซือและฉูเทียนได้ยืนเคียงข้างกัน พร้อมกับนักรบสมาชิกเผ่าจิ้งจอกอีก500ตน ขอทางหน่อย ขอทางหน่อย หัวหน้ามิโนทอร์ก็แหวกฝูงชนออกมา ในขณะที่เขาออกมาสอบถามเสียงดัง ดวงตาทั้งสองข้างก็เบิกกว้างชำเลืองมองออกไป เพราะว่าเผ่าจิ้งจอกนั้นได้นำฝูงตะกรวดขนของมา แต่ละตัวของพวกมันได้แบกกล่องเหล็กที่ห่อหุ้มอาหารมาด้วย เผ่าจิ้งจอกได้ทำการเคลื่อนย้ายอาหารกระป๋องมาอย่างยากลำบาก นี่คือ ใบหน้าของมิโนทอร์เต็มไปด้วยความประหลาดใจ โลหะที่ใช้ทำอาหารกระป๋องนั้น ได้ผลิตขึ้นมาเป็นพิเศษที่อาณาจักรหนานเซี่ย ภายในป่าแห่งนี้ย่อมไม่เคยมีผู้ใดเก็บรักษาอาหารด้วยวิธีนี้อย่างแน่นอน นั่นจึงทำให้เผ่ามิโนทอร์ถึงกับตื่นตะลึงเป็นอย่างมาก ในตอนนั้นฉูเทียนก็ได้กล่าวออกไปว่า นี่คืออาหารกระป๋อง 10,000 ชิ้น น้ำหนักประมาณ 500,000 จิน ได้จัดส่งมาเรียบร้อยแล้วในเวลานี้ และมันก็ยังเป็นอาหารที่ปรุงเสร็จแล้วด้วย รับรองรสชาติดีกว่าอาหารทั่วไป 100 เท่า ข้ารับประกันเลยว่า หากพวกเจ้าได้ลิ้มลองรสชาติของมันแล้วแล้วก็ นับจากนี้ไป คงจะไม่สามารถกินอาหารอื่นๆได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อเหล่ามิโนทอร์ได้ยิน ถึงกับทำให้พวกมันหายใจติดๆขัดๆเลยทีเดียว เอาล่ะข้าได้ยินมาว่าเผ่ามิโนทอร์นั้นชื่นชอบในการดื่มสุราเป็นอย่างมาก ดังนั้นข้าได้จัดเตรียมสุราชั้นดีมาอีก 1,000 ถังมาให้กับพวกเจ้าด้วย แต่ละถังนั้นหมักด้วยสมุนไพรชั้นยอด ถึงแม้ว่าจะเป็นเผ่ามนุษย์ที่พิถีพิถันในรสชาติ นี่ก็ยังนับว่าเป็นสุราชั้นยอดที่ดีกว่าเลย ดวงตาของเหล่ามิโนทอร์ถึงกับลุกโชนขึ้นมา กลืนน้ำลายลงคอไปหลายอึกจ้องมองตาค้าง และไม่สามารถที่จะกล่าวอะไรออกมาได้ ฉู่เทียนก็จ้องมองไปยังหัวหน้ามิโนทอร์ นี่ไม่รู้ว่าจะทำให้พวกเจ้าพึงพอใจหรือไม่ หัวหน้ามิโนทอร์ก็ไม่สามารถทนได้แล้ว นำมันมาให้ข้าเร็วเข้า มิโนทอร์ในตอนนั้นราวกับว่าสูญเสียเหตุผลทุกอย่างไป ต้องการที่จะพุ่งเข้าไปแย่งอาหารมาทันที ในขณะนั้นฉู่เทียนก็กล่าวต่ออีกว่า แต่ข้าจะต้องเตือนเจ้าเอาไว้ก่อน ว่าอย่าได้พยายามปล้นอาหาร นี่เป็นสินค้าชุดแรก ในมือของข้านั้นมีสุราชั้นดีและอาหารอีกมากมาย หากว่าเจ้าต้องการอาหารมากกว่านี้แล้วก็ข้าก็ย่อมมีให้กับพวกเจ้า แต่หากว่ากล้าปล้นสินค้าของข้า ข้าต้องขออภัย ว่าหลังจากนี้ข้าจะไม่ทำการค้าขายกับเผ่ามิโนทอร์โดยเด็ดขาด ฉู่เทียนได้กล่าวออกมาเสียงดัง พร้อมกับกล่าวเสริมออกไปอีกว่า แต่หากว่าข้าใช้อาหารเป็นเงื่อนไข บางทีอาจจะมีอีกหลายเผ่าพันธุ์พร้อมที่จะบุกหุบเขาเผ่ามิโนทอร์ก็เป็นได้ ใบหน้าของหัวหน้ามิโนทอร์ถึงกับเปลี่ยนเป็นขาวซีด แล้วเจ้าต้องการสิ่งใดกัน ข้ายังไม่รู้ พร้อมกับที่ฉู่เทียนเผยรอยยิ้มขูดเลือดขูดเนื้อออกมา ข้าต้องการดูก่อนว่าพวกเจ้ามีอะไรอยู่ <laughs> ฉู่เทียนเนี่ยช่างเจ้าเล่ห์จริงๆ